เนี่ยครับตรงพอพานครับ ตรงฐานครับ ตรงหนวดเสือคมๆเห็นไหมครับ สังเกตดูรูห่วงครับ จอดยืดๆเงี้ยครับ และขอบข้างเหรียญนะครับจะต้องมีโลหะยืดๆเงี้ยครับ นี้ผมจะมาเทียบให้ดูทั้งสามบล็อกเลยนะครับ เหรียญแรกคือบล็อกขอบสตังค์ครับเหรียญที่สองคือเหรียญบล็อกสายฝนนะครับบล็อกที่สามคือบล็อกธรรมดานะครับรายละเอียดให้ครบและให้คมนะครับแล้วเราพลิกเหรียญทางด้านซ้ายมือครับ เนี่ยซี่ๆอย่างเงี้ยครับ แค่นี้เลยครับดูไม่ยากเลยครับสวัสดีครับผมออฟแสนสุขพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมได้นำเหรียญวัตถุมงคลของหลวงปู่สุดวัดกาหลงมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ เป็นเหรียญรุ่นบัวเล็กครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำเหรียญรุ่นบัวใหญ่ไว้นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ดู ย้อนกลับไปดูได้นะครับ วันนี้เป็นเหรียญรุ่นบัวเล็กหรือรุ่นปิตุภูมิครับ เหรียญรุ่นนี้มีการจัดสร้างไว้ด้วยกัน หนึ่งคือเนื้อเงินครับ สองเนื้อนวะครับ สามเนื้อทองแดงครับแต่เนื้อทองแดงถูกแบ่งเป็นสามบล็อกนะครับ คือบล็อกขอบสตางค์นิยมสุดนะครับ แล้วก็บล็อกสายฝนครับ แล้วก็บล็อกก้อนเมฆครับ เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดด้านหน้าและด้านหลังกันเลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับด้านหน้ามีหลวงปู่นั่งเต็มองค์ครับด้านล่างมีเสือด้านล่างของเสือเป็นดอกบัวนะครับ ซ้ายและขวามีบัวตูมดอกเล็กๆอยู่สองดอกนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ด้านบนเขียนว่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับ เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของเหรียญเปลือยดูดีกว่านะครับ ทีนี้เราลองมาพิจารณาดูเหรียญเนื้อเงินกันนะครับ ดูใบหน้าหลวงปู่ครับคมชัดมากครับ ตาเป็นเม็ดเลยนะครับเส้นหน้าผากคมชัดเลยครับ ดูตัวอักษรที่เขียนว่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเห็นไหมครับ จะมีเส้นกระแสวิ่งเลยครับ วิ่งเข้าหาขอบเหรียญเลยครับ ดูการแกะจีวรครับคมๆเลยครับ เหรียญต้องไม่บวมนะครับ เหรียญเนื้อเงินจะมีการต่อโค้ดด้านข้างนะครับ พื้นเหรียญต้องตึงๆเงี้ยครับ เหรียญเนื้อเงินและเนื้อนวะจะต้องเป็นขอบสตังค์นะครับ ทีนี้เรามาดูจุดสังเกตด้านหน้าของเหรียญบล็อกขอบสตังค์นะครับ คือสังเกตตรงนี้ครับ หนวดเสือต้องคมๆครับ ใต้ฐานเนี่ยครับจะต้องเป็นเนื้อคมๆเห็นไหมครับ ตรงพอพานเนี่ยครับจะมีติ่งครับ เราลองมาดูไปด้วยกันครับ เนี่ยครับตรงพอพานครับ ติ่งคมๆเลยครับ ตรงฐานครับ ตรงหนวดเสือคมๆเห็นไหมครับ บล็อกขอบสตางค์จะต้องมีหนวดเสือคมๆอย่างเงี้ยครับ ตามพื้นเหรียญต้องตึงๆเห็นไหมครับเส้นกระแสวิ่งครับ ด้านหลังมียันตะกร้อที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่สุดเลยครับ ด้านบนเขียนว่ารุ่นปิตุภูมิครับด้านล่างเขียนกำกับไว้ว่าเมตตาสร้างโบสถ์วัดศรีมงคลครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ทีนี้เราลองมาสังเกตดูรายละเอียดของด้านหลังบ้างนะครับ สังเกตดูรูห่วงครับ เจาะยืดๆเงี้ยครับ และขอบข้างเหรียญนะครับจะต้องมีโลหะยืดๆเงี้ยครับ กระแสของเหรียญคมชัดมากเห็นไหมครับ การแกะยันตะกร้อคมชัดมากเห็นไหมครับ วิธีดูเหรียญขอบสตางค์นะครับให้เราพลิกเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ตรงนี้เลยครับ จะมีเฉพาะเนื้อเงินนวะแล้วก็ทองแดงบางเหรียญนะครับ ทีนี้ผมจะมาเทียบให้ดูทั้งสามบล็อกเลยนะครับ เหรียญแรกคือบล็อกขอบสตางค์ครับ วิธีการดูคือดูตรงขอบนะครับจะเป็นเหมือนขอบสตางค์นะครับ เหรียญที่สองคือเหรียญบล็อกสายฝนนะครับจะมีเส้นวิ่งวิ่งตามพื้นเหรียญนะครับเหมือนสายฝนเลยครับ บล็อกที่สามคือบล็อกธรรมดานะครับจะมีเหมือนกับก้อนเมฆครับ เราลองมาลงกล้องดูไปด้วยกันนะครับ อันนี้คือใบหน้าของบล็อกขอบสตางค์นะครับ ดูตรงพอพานนะครับจะมีเส้นเห็นไหมครับ ตรงหอหีบจะมีเนื้อเกินเห็นไหมครับ ตังจะมีจุดเด่นครับตรงนี้ครับ เสือจะมีหนวดคมๆนะครับ ใต้ฐานจะมีคมๆเห็นไหมครับ นี่คือโค้ดนะครับ จำโค้ดให้ดีๆนะครับ เหรียญถัดมาคือบล็อกสายฝนครับ เห็นไหมครับที่พื้นเหรียญจะมีเส้นวิ่งๆเห็นไหมครับ คมๆเลยครับทั่วเหรียญเลย เสือจะไม่มีหนวดแล้วเห็นไหมครับ แต่เส้นใต้นี้ยังมีอยู่นะครับแต่ยังไม่คมเท่าบล็อกแรกครับ โค้ดที่ต่อครับ ความคมจีวรจะน้อยลงนะครับ มีใบหน้าครับ ติ่งตรงพอพานยังมีอยู่นะครับ เนื้อเกินตรงหอหีบยังมีอยู่นะครับ ทีนี้เราลองมาสังเกตใบหน้าของเหรียญที่สามนะครับ คือบล็อกธรรมดาหรือบล็อกก้อนเมฆครับ ตัวสื่อเป็นแท่งคมอย่างนี้เลยครับ ให้เราสังเกตที่พื้นเหรียญเห็นไหมครับ จะมีเนื้อเกินๆมาเหมือนก้อนเมฆอะครับ นี่ครับ นี่โค้ดครับ เสือจะไม่มีหนวดแล้วเห็นไหมครับ เหรียญต้องไม่บวมนะครับ ถ้าเหรียญบวมเก๊เลยนะครับ นี่คือด้านหลังของเหรียญทั้งสามบล็อกนะครับ เดี๋ยวเราลองมาลงกล้องไปด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราดูรูเจาะห่วงนะครับ ต้องมีเนื้อยืดๆอย่างเงี้ยครับ ตามขอบเหรียญต้องยืดๆหน่อยนะครับ โลหะยืดๆนะครับ พื้นเหรียญต้องตึงๆนะครับ การแกะต้องคมๆแบบนี้ครับ กระแสเหรียญครับ ดูเหรียญให้คมๆนะครับ ต้องไม่บวมนะครับ เหรียญที่สองครับ รูห่วงต้องยืดๆเห็นไหมครับ เหรียญสายฝนด้านหลังจะคมกว่าบล็อกขอบสตางค์นะครับ นี่เลยครับ ยันคมๆ ยันจะเด้งๆเลยครับ นี่คือบล็อกสายฝนครับ บล็อกก้อนเมฆอะครับ ดูหุ่นมันยืดๆเหมือนกัน คมชัดเลยเห็นไหมครับ โหเส้นกระแสคมๆเลยครับ นั่นก็แกะได้ชัดมากเลยครับ ทีนี้เราลองไปดูขอบตัดกันครับ อันนี้คือบล็อกขอบสตางค์นะครับ รายละเอียดให้ครบและให้คมนะครับ แล้วเราพลิกเหลี่ยมทางด้านซ้ายมือครับ เนี่ยซี่ๆอย่างเงี้ยครับ แค่นี้เลยครับ ดูไม่ยากเลยครับ เป็นบล็อกเนื้อเงินแล้วก็บล็อกนวะครับ ทีนี้เราลองมาสังเกตดูตัวตัดของสองบล็อกนะครับ คือบล็อกสายฝนสองเหรียญนี้ครับ และบล็อกก้อนเมฆสองเหรียญนี้ครับ เป็นการตัดแบบตัดทรายนะครับ มีเขี้ยวที่เล็กบ้างใหญ่บ้างครับ แบบธรรมชาติครับ เราดูด้านหน้าด้านหลังให้คมชัดนะครับ ถ้าเป็นบล็อกสายฝนครับ ก็ดูเส้นสายให้คมชัดนะครับ ถ้าเป็นบล็อกก้อนเมฆก็ดูเนื้อเกินอ่ะ ให้ดีๆนะครับ พื้นเหรียญจะต้องตึงๆนะครับ จะต้องไม่บวมนะครับ วันนี้ผมต้องขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ กับเหรียญรุ่นปิตุภูมิครับ หรือบัวเล็ก คลิปต่อไปผมจะนำวัตถุมงคลของหลวงปู่สุดวัดกาหลงรุ่นไหนมาให้ชมอีกนะครับ ขอให้พี่ได้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามผมได้หน้าเพจและ Facebook ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ